สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง FC ทุกท่านทุกคนทุกการรับชม มื้อนี้ยายวาดมีกล้วย กล้วย ลูกสาว เอามาพี่น้องมันหลาย มันเหลือกินยายวาดว่ามันสิง่อมกินบ่ทันค่ะพี่น้องมื้อนี้ เสียดายกล้วยค่ะพี่น้อง ลูกสาว มันสิได้เอาถิ่ม เสียดายเสียดายให้เป็นกล้วยบวชชีจักหน่อย มีผู้กินยายวาดก็เสียไป พรุ่งนี้ก็เป็นวันพระด้วยทำบุญ นี่พี่น้องยายวาดเตรียมพร้อมทุกอย่างค่ะพี่น้อง อันนี้คือกะทิหัวกะทิ อันนี้คือน้ำมะพร้าวอ่อนกับเนื้อมะพร้าวค่ะพี่น้อง เนื้อมะพร้าวอ่อนกับน้ำมะพร้าวผสมกันค่ะพี่น้อง แล้วก็จะมีงานะคะ มีงา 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 งาดำคั่วแล้วค่ะพี่น้องแล้วก็จะมีน้ำตาลค่ะพี่น้อง ยายวาดสิเฮ็ดเป็นกล้วยบวชชีนะคะเนาะเดี๋ยว ตอนนี้ยายวาดสิ ตัดกล้วยไปต้มก่อนค่ะพี่น้อง ช่วงนี้สิเอากล้วยไปต้มก่อนนะคะพี่น้องเนาะไปค่ะพี่น้อง พี่น้องยายวาดสิหั่นกล้วยไปต้มก่อนค่ะ ตัด แบบนี้เลยค่ะ เสียดายกล้วยค่ะพี่น้อง มันหลายมันสิอันนี้ก่อน กินบ่ทันเนาะมันสิง่อมค่ะพี่น้อง ค่ะพี่น้อง ประมาณนี้ค่ะพี่น้องเฮ็ดบ่เบิดดอกเนาะมันสิอันนี้โพด มันสิหลายโพด ประมาณนี้ค่ะพี่น้อง เฮ็ดหลายๆไม่ผู้กินอีกยากอีก ของหวานบ่ค่อยมีคนมักปานใดอันนี้ค่ะพี่น้องเดี๋ยวเอากล้วยไปต้มค่ะพี่น้อง น้ำกระเดือดแล้วยายวาสิใส่เกลือเข้าไปเด้อค่ะเด้อ ใส่เกลือไปหนึ่งช้อนเล็กๆพี่น้อง น้ำเดือดแล้วเนาะค่ะเนาะยายวาสิใส่กล้วยเข้าไป ต้มกล้วยไว้ จักประมาณ15 นาที20 นาทีค่ะพี่น้อง จังสิ นำกล้วยออกไป พักไว้แล้วก็จังเอามาหั่นบวชชีเนาะพี่น้องเนาะ นี่ค่ะยายวาสิต้มกล้วยไว้ก่อนนะคะเนาะ เนี่ยค่ะพี่น้อง ขั้นตอนต่อไปเดี๋ยวเราจะมาเบิ่งอีกทีหนึ่ง ตั้งเวลาไว้ก่อนค่ะพี่น้อง มาพี่น้องมาเบิ่ง15 นาทีผ่านไป ยายวาดต้มแค่15 นาทีค่ะพี่น้อง ยายวาดจะนำเอากล้วย ออกจาก หม้อ เอามานอกน้ำเย็น จังมาเฮ็ดเป็นบวชชีค่ะพี่น้อง ยายวาดจะกล้วยไปหั่นก่อนนะคะนะพี่น้องเนาะ หั่นกล้วยก่อนนะคะ เห็นบ่น้อ กล่องยายวาดเห็นบ่น้อพี่น้องเอ้ย เห็นบ่น้อเห็นบ่น้อ เห็นหม้อกระทะยายวาสบ่น้อขาวๆนี่เห็นบ่น้อ มีแนวเฮ็ดพี่น้องมื้อนี้มีกล้วยอยู่บ้านใครก็ไว้ให้มันง่อมเนาะค่ะเนาะมันหลายโพด ก็เลยเอามา ดัดแปลงเป็นเมนู กล้วยบวชชีค่ะพี่น้อง น็อกในน้ำเย็นไว้ก่อนนะคะ เดี๋ยวยายวาสสิ มาหั่นค่ะพี่น้อง หลังจากน็อกน้ำเย็นไว้แล้วพี่น้อง นี่ค่ะพี่น้อง ยายวาสสิปอกแล้วก็ สิหั่น เป็นชิ้นๆนะคะเนาะเดี๋ยวยายวาสปอกไปก่อนค่ะพี่น้อง กล้วยที่เราต้มสุกแล้วนะ ต้ม15 นาทีค่ะพี่น้อง ต้ม15 นาที กล้วยเอาไว้หลายๆมันก็สิง่อมนะพี่น้องเนาะ ยายวาสก็เลยคิดเฮ็ดเป็นเมนูไอ้กล้วยบวชชี ค่ะพี่น้อง แปรสภาพเป็นของหวานเนาะค่ะเนาะ ปอกกันค่ะพี่น้องมือไว้ใส่ถุงมือว่าเป็นหยังดอกเด็กก็ไปต้มอยู่กินเองนะพี่น้องเนาะ เราไม่ได้ทำขายนะคะ เราทำกินเองค่ะพี่น้องแล้วเราก็ ต้องเอาไปต้มอีกรอบค่ะพี่น้องบ่ได้เฮ็ดหลายค่ะพี่น้องเฮ็ดนิดเดียวกล้วยหวีหนึ่งค่ะพี่น้อง มันมีกล้วยอยู่สองแต่ว่ายายวาสเสียดายย่านกินบ่ทันค่ะพี่น้องแต่กินบ่ทันนะคะพี่น้องนะคะพี่น้องประมาณนี้เห็นบ่เนาะยายวาสปอกยายวาดก็ลืมเบิ่งกล้อง เห็นบ่ค่ะพี่น้อง เห็นกล้วยกับยายวาสบ่เนาะยายวาสลืมข้าว ลืมว่าอันเจ้าของปอกกล้วยหันกล้องมาถือบ่เนาะบาดนี้ ถือว่าพี่น้อง ลืมข้าวมีแต่คุยปากแบบๆอยู่แต่ว่าตาบ่เบิ่ง อันนี้คือนอกน้ำเย็นค่ะพี่น้องเสร็จเรียบร้อยแล้วแต่ยายวาสสิหั่นกล้วยเป็นชิ้นเด้อค่ะเด้อเห็นบ่พี่น้องเห็นบ่เห็นบ่เห็นบ่ เห็นบ่น้อ พี่น้องเอ้ย นี่ค่ะพี่น้อง ตัดครึ่ง ผ่าครึ่ง ประมาณนี้ค่ะพี่น้อง ใส่เหนียวคือเขา ตัดครึ่งผ่าครึ่งเด้อค่ะเด้อ ตัดครึ่งผ่าครึ่ง ตัดครึ่งผ่าครึ่ง ชิ้นใหญ่ๆไปเลยบ่เฮ็ดหลายค่ะพี่น้องบ่เฮ็ดหลายงานบ่เฮ็ดหลายพี่น้องเฮ็ดแล้วสิบ่มีผู้กินโอ้ยเหนียวค่ะพี่น้องกล้วย ต้มเนาะ ทำแล้วมันจะไม่มีคนกิน ตัดครึ่งผ่าครึ่งตัดครึ่งผ่าครึ่งคำใหญ่ๆไปเลยนะพี่น้องเนาะ คำใหญ่ๆโตๆนี่เสียดายกล้วยเฮา ได้ไป ให้ยายหวานได้เมนูหนึ่งอยู่ตัว คิดหายังยากมันบ่พี่น้อง นี่ค่ะตัดครึ่งผ่าครึ่งเด้อค่ะเด้อ ตัดครึ่งผ่าครึ่งนะคะ ตัดครึ่งผ่าครึ่งค่ะพี่น้อง ประมาณนี้ค่ะ แล้วก็ไว้ให้มันเน่าเน่าแล้วก็ใส่ถุงไปให้ปลาประจำพี่น้องบ่คือพอเฮ็ดกล้วยบวชชี นี่ค่ะพี่น้อง เห็นบ่ค่ะเห็นว่าเป็นประมาณนี้นะคะนะพี่น้องเนาะประมาณนี้ค่ะพี่น้องเบิ่งใกล้ๆค่ะ อันนี้มันเมนูเฮ็ดง่ายๆค่ะพี่น้องทำเวลาแน่เนาะพี่น้องเนาะเฮ็ดเอาเวลาค่ะพี่น้อง ให้มันได้คลิปหนึ่ง อ้าวเสียงเอกข้างนอกนี่นี่พี่น้องดังเข้ามา ได้ยินอยู่บ่ค่ะได้ยินอยู่บ่ นี่ โอ้ย ตัดครึ่งผ่าครึ่งตัดครึ่งผ่าครึ่งเลยนะคะพี่น้องเนาะ สิไปบวชชีเด้อบ้านบวชชีเด้อบวชชีจากนี้ไปบวชชี บวชชีหนีช้ำพี่น้อง ตัดครึ่งผ่าครึ่งไปเลยค่ะ แซ่บๆหวานๆมันๆค่ะพี่น้อง เครื่องเขาพร้อมแล้ว ตัดครึ่งผ่าครึ่งนะคะ ต้มไปประมาณ15 นาทีคือสุกแล้วค่ะพี่น้องสุกพอดีพอดี ตัดครึ่งผ่าครึ่งนะคะ นี่หั่นออกมากันเลยหลายถ้วยอยู่เด้อพี่น้องนี่ ถ้วยหนึ่งหวีนี่ หลายเติบอยู่เด้อค่ะพี่น้องบ่แม่นได้น้อยๆเด้อค่ะเด้อได้หลายเติบค่ะพี่น้อง ได้เยอะอยู่ค่ะได้เยอะอยู่ ตัดครึ่งผ่าครึ่งตัดครึ่งผ่าครึ่ง เอา พี่น้องมึงตายยายบาทนี่อีกลูกหนึงบ่เห็นนี่ค่ะโอ้ยเนาะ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  กำลังว่าสิเตรียม น้ำต้มน้ำกะทิ เรียบร้อย งานนี้คือเรียบร้อย จากนี้ไปเราจะไปขึ้นกระทะกันต่อค่ะพี่น้องต้มกะทิค่ะ มาพี่น้อง ขึ้นกระทะกันต่อนะคะ ขึ้นกระทะเอาน้ำมะพร้าวอ่อนมาก่อน น้ำมะพร้าวอ่อนมาก่อนนะคะ นี่พี่น้อง อยากซื้อน้ำมะพร้าวอ่อนที่ปากซอยนี่ค่ะทานมาพอดี กล้วยหลายเติบค่ะพี่น้อง ต้มน้ำมะพร้าวอ่อน เอ้ยคิดพอยายหวานเฮ็ดจิ้มจุ่ม เอานี่ไปเฮ็ดน้ำซุป ใส่หม้อใส่หม้อจุ่มโอ้ยอร่อยเด้อพี่น้อง สมัยก่อนยายวาดขาย เจาะน้ำมะพร้าวอ่อนผสมแล้วไปใส่กับหม้อจุ่มอันนี้เอาไว้ใส่ กับอันนี้ที่หลังค่ะพี่น้อง เดี๋ยวยายวาดต้มน้ำมะพร้าวอ่อนให้มันเดือด แล้วยายวาดจะใส่เกลือไปนะคะ หาช้อนก่อนพี่น้อง จะเป็นเค็มๆนัวๆด้วยพี่น้องบาดนัวๆนัวๆด้วยบาดพี่น้อง ใส่เกลือไปจักหน่อยค่ะพี่น้อง ใส่เกลือไปประมาณนี้พี่น้อง ชุบ แล้วจังเติมรสชาติอีหยังซีมเอาเนาะพี่น้องเนาะ ว่ามันสิแซ่บหรือจังได ขั้นตอนนี้ยายวาดกะสิ อันนี้ใบเตยค่ะพี่น้อง ต้มใบเตย แล้วยายวาดก็ใส่น้ำตาลลงมาใส่เลยค่ะได้ให้ละลายน้ำตาลค่ะพี่น้อง ละลายน้ำตาลไปก่อน ต้มน้ำตาลไปก่อนค่ะพี่น้อง เดี๋ยวยายวาดจังสิซิมว่ามันหวานส่ำใดถามว่าหวานได้ยายวาดจังสิเติมน้ำตาลไหม ละลายน้ำตาลก่อนตอนนี้ละลายน้ำตาล ต้มใบเตยไปนะ เสียงอะไรน้องเสียงรถมาส่งของหรือเปล่า เห็นบ่คะพี่น้องเห็นบ่คะเห็นบ่เห็นบ่ เห็นหมอยายวาดบ่พี่น้องเห็นหมอยายวาดบ่พี่น้องเห็นบ่นอเห็นบ่นอ พี่น้องยายวาดกำลังเคี่ยวน้ำตาลค่ะพี่น้อง ต้มน้ำตาลให้มันละลายก่อนค่ะพี่น้อง บ่ยากค่ะเฮ็ดบ่ยากเพราะว่าเราต้มกล้วยแล้วเนาะ กล้วยเราสุกแล้วพี่น้องนี่เราเฮ็ด น้ำกะทิซื่อๆค่ะพี่น้องละลายน้ำตาลก่อน น้ำตาลมะพร้าวมันแข็ง ละลายน้ำตาลก่อนอันนี้น้ำมะพร้าวอ่อนนี่พี่น้องยายวาดซื้อมาจากปากซอยหอมหอม ใส่ละหอมพี่น้อง เราทำกินเองเราทำดีๆหน่อยนะคะเนาะ ทำอะไรทอด ไปขายได้นี่เราเฮ็ดกินเอง โดนๆเฮ็ดเทื่อนึงพี่น้องโดนๆเฮ็ดเทื่อนึงยายวาดก็สิเอาไปทำบุญพร้อม ยายวาดซิมว่าน้ำตาลหวานหน่อยหวานมาก หวานประมาณใดถ้าบ่ได้รสชาติยายวาดสิเติมอีกค่ะ หาช้อนมาชิมหาช้อนมาชิม ชิมดูก่อนนะคะ พี่น้อง เติมน้ำตาลเข้าไปอีกนิด ให้มัน พอใส่กล้วยมันจะได้รู้ว่า น้ำตาลอีกนิดหน่อย ใส่กล้วยแล้วมันจะได้รู้ว่า ขั้นตอนนี้ คือแบบว่าให้มันพอดีเป๊ะเลยพี่น้อง เติมเกลือเข้าไปหน่อยหนึ่งค่ะพี่น้องกล้วยบวชชี มันต้องมีรสนี่จักหน่อย หอมใบเตยหอมมะพร้าวอ่อนเลยพี่น้องหอมน้ำใบเตยหอมน้ำมะพร้าวอ่อน นี่น้ำตาลละลายแล้วบ่าย น้ำตาลละลายแล้วเดี๋ยวยายวาสเติมน้ำกะทิด้วยค่ะเด้อ เติมน้ำกะทิค่ะพี่น้อง ใส่กะทิเข้าไป หวานมันฉันคือเธอแล้ว หวานมันฉันคือเธอ หวานมันหวานมัน อย่างนี้ยายวาดกับสิใส่กล้วยแล้วเด้อพี่น้องเด้อนี่ค่ะกล้วยที่ยายวาดหั่นไว้ค่ะ ใส่กล้วยเข้าไป บวชละเด้อบวชละเด้อพี่น้องว่านี่ห่มผ้าเหลืองห่มผ้าขาวแล้วเด้อบัดนี้ บวชแล้วค่ะบวชแล้วบวชแล้ว ประมาณนี้ประมาณนี้บวชแล้ว บวชแล้วเด้อรอให้เดือดนะคะรอให้เดือดค่ะพี่น้อง แล้วก็เติมนี่พี่น้อง อย่างแซ่บค่ะเนื้อมะพร้าวอ่อนค่ะพี่น้อง เนื้อมะพร้าวอ่อน พิเศษพิเศษเลย โอ้พี่น้อง บวชชีเลยเด้อค่ะพี่น้องบวชแล้วค่ะบวชแล้ว ชีบวชชีบวชชี กำลังเดือดค่ะพี่น้อง ชิมกันว่าแซ่บมันหวานซ้ำใด ไม่ธรรมดาอือไม่ธรรมดา พี่น้องพี่น้องพี่น้อง จับตาดู ว่ายายวาดเฮ็ดบวชชีเป็นบ่ กำลังเดือดปุดปุดกำลังเดือดปุดปุด กำลังสีได้กำลังสีได้แล้วเด้อค่ะเด้อ ให้เขาเดือดนิดหน่อยก่อนนะคะพอทุกอย่างสุกแล้วนะพี่น้องเนาะ ให้เขาเนื้อกล้วยจักหน่อย น้ำตาลน้ำกะทิ บวชแล้วค่ะพี่น้องบวชแล้ว บวชชีบวชชี กล้วยน้ำว้ากล้วยน้ำว้าบวชชี มาแซ่บๆนำกันกับพี่น้อง วันนี้เราจะกินบวชชีกันนะคะ กล้วยบวชชีกล้วยบวชชีบ่แม่นคนบวชเด้อค่ะเด้อ กล้วยนะคะ กำลังเดือดปุดปุดเลยพี่น้อง เดือดปุดปุดเดือดปุดปุด ใบเตยเฮานี่ส่งกลิ่นหอม พร้อมกับน้ำมะพร้าวอ่อนส่งกลิ่นหอม นี่พี่น้อง เดือดปุดปุดเดือดปุดปุดมันก็เข้าเครื่องแล้วนะพี่น้องเนาะ เพราะว่ากล้วยก็สุกแล้ว ให้เนื้อมะพร้าวกับน้ำนี่เข้ากัน ทุกอย่าง เดี๋ยวยายวาดสิตักใส่ถ้วยไปให้พ่อแม่พี่น้อง ได้รับชมกับยายวาดเด้อค่ะเด้อวันนี้เด้อ ตักใส่ถ้วยไปแซ่บๆด้วยกันเด้อค่ะเด้อพี่น้อง บวชชีแล้วนี่ค่ะพี่น้องบวชแล้วบวชแล้ว เนื้อกล้วยกับสีเหลืองขาวประมาณนี้เนาะพี่น้องเนาะเนื้อกล้วยกับสีบดำเนาะค่ะเนาะ เราจะ บวชชีแล้วเราก็จะเอาไปกินด้วยกันด้วยค่ะเด้อพี่น้อง ปิดแก๊ส ยายวาดก็จะเอางาคั่วไว้นี่ใส่เข้าไป พี่น้อง นี่ค่ะพี่น้องยายวาดคั่วงาไว้หอมค่ะพี่น้อง เรียบร้อยพร้อมเสิร์ฟเดี๋ยวยายวาดจะตักออกไปนะคะพี่น้อง เราจะตักออกไปรับประทานด้วยกันค่ะ พี่น้องหน้าตาก็ออกมาประมาณนี้ค่ะพี่น้องบวชชี กล้วยน้ำว้า หลังจากที่เฮาเฮ็ดออกมาแล้ว เดี๋ยวยายวาดสิพาพี่น้องซิมสักก่อนค่ะเนาะว่ารสชาติจะ แซ่บบ่เนื้อกล้วยกะประมาณนี้ค่ะพี่น้องมันกะสิบ่ดำเนาะค่ะเนาะ ใสแจ๋วเลยค่ะพี่น้อง สวยงาม ยายวาด ใส่ มะพร้าวอ่อนไปนำเนาะค่ะเนาะ มะพร้าวอ่อน หอมน้ำมะพร้าวอ่อนแล้วก็หอม งาไปพร้อมค่ะพี่น้องหอมใบเตยนำค่ะพี่น้อง รสชาติไม่หวานมากไม่มันมากพอดีพอดีค่ะพี่น้อง กินได้กินดีมีประโยชน์เด้อค่ะเด้องาดำก็มีประโยชน์ กล้วยน้ำว้าก็มีประโยชน์ มื้อนี้เมนูขนมหวานยายวาดค่ะพี่น้อง มายายวาดสิพาซิมบาน มาอร่อยด้วยกันสักคำสิเย็นหรือยังพร้อมดื่มเอ้ยพร้อมรับประทานหรือยัง พร้อมรับประทานหรือยังมากินน้ำกันพี่น้องยายวาดสิซิมกันเด้อค่ะเด้อคำแรกนะ พี่น้อง หวานมันฉันคือเธอ แซ่บ หอม เราโดนเฮ็ดกินเทื่อนึงพี่น้อง อร่อยมาก อร่อยไหม แซ่บๆ กันยายบาด มื้อนี้กินของหวานพี่น้อง บ่ได้กินข้าว เสียดายกล้วย เมนูในบ้าน เสียดายของ ยังมีเหลืออีกกล้วยนะ พี่น้อง แซ่บ ยายวาสกราบขอบคุณ ขอบคุณทุกท่านทุกคนทุกกำลังใจที่เข้ามารับชมคลิปยายวาสเด้อค่ะเด้อพี่น้อง คลิปนี้ก็บ่มีหยังเนาะค่ะเนาะ มื้อนี้ยายวาสเฮ็ดกล้วยบวชชีค่ะพี่น้อง กล้วยบวชชีของมีในบ้านเราเอามาทำพี่น้องเอ้ย ลืมกดกระดิ่งดำ กดไลค์ กดเลิฟให้ยายวาสแหน่เด้อค่ะเด้อ กดไลค์กดแชร์ให้ยายวาสแหน่ ยายวาสขอลงคลิปเด้อค่ะเด้อพี่น้อง ฝากช่องน้อยๆ ของยายวาสนำแหน่เด้อค่ะเด้อ ขอบคุณทุกกำลังแรงใจค่ะพี่น้อง ขอบคุณหลายๆ เด้อค่ะเด้อพี่น้อง กล้วยติดคอ พี่น้อง พี่น้อง ขอบคุณและขอบคุณนะคะ อย่าลืมเด้อค่ะ กดไลค์กดกระดิ่งดำให้ยายวาสแหน่ เพื่อสิบ่พลาดคลิปต่อๆ ไปของยายวาสว่าสิเฮ็ดหยังมาให้พ่อแม่พี่น้องได้รับชมกับยายวาสอีกเนาะค่ะเนาะ มื้อนี้ก็เฮ็ดขนมหวานกล้วยบวชชี โรยด้วยงาดำหอมกรุ่นค่ะพี่น้อง ขอบคุณนะคะ บ๊ายบายค่ะพี่น้อง บ๊ายบาย บ๊ายบาย บ๊ายบาย